อันนี้สำหรับคนที่ตอบถูกนะครับว่าคันนี้ใช้งบไปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายกแกน พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยนี่กระป๋องเงินสปริงดำเห็นไหมสังเกตดูว่ายางเบอร์เดียวกันนะ แต่ใช่ หนึ่งจุดสอง เหมือนกันนะเนี่ย
Can I get a hiya?
โอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาจัดอะไรแต่งนะฮะ แล้วก็ฝากด้วยนะฮะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะลงคลิปขี่รถเหมือนเดิมแล้วนะครับน้องๆ <laughs> อาจจะ rerun อาจจะนานหน่อยนะฮะตั้งแต่ทริปก่อนๆโน้น เราก็จะรีกลับมาหมดนะครับ เรียงไทม์ไลน์การขี่รถของเรานะครับผมลงเหมือนเดิมนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะฮะคอนเทนต์เรามีเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฝากขอโทษน้องๆด้วยนะครับ ที่ช่วงนี้ไม่ได้ไปหานะครับ ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับดูดูอากาศก่อนนะฮะคือมันร้อนมากนะครับ ประกอบกับผมติดงานถ่ายรูปด้วยนะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้ออกไปไหน
ติดถ่ายแบบด้วย
ฮะ
ถ่ายแบบ
นี่เหรอ
มี
เฮ้ยโยนงานมาให้กูด้วย
<laughs> ถ่ายแบบเป็นเกงใน <laughs> ตัวเดียว
<laughs> บิกินี่อย่างเงี้ยกูเอานะแต่กางเกงในผู้ชายไม่เอานะเอออ่าฝากด้วยนะฮะฝากติดตามด้วยแล้วคลิปขี่รถเราจะลงเหมือนเดิมแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้พาจัดอะไรแต่ง
เออ เออ
พี ซี เอ็กซ์ เฮ้ยถามว่าพี่บิวทำไมไม่จัดอะไรแต่งแล้วทำไมพี่บิวมาจัดคลิปนี้กว่าไอพี่จะเปิดร้านนะครับก็แทบจะค่ำแล้วนะครับแล้วเวลาเยาวรุ่นเข้ามาแต่งรถเนี่ยเขาก็มาตอนค่ำกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับวันนี้พี่ๆเขาจัดเตรียมมาให้เรานะครับอันนี้เป็นเยาวรุ่นขอนแก่นนะครับผมเป็น พี ซี เอ็กซ์ ทรงเชงนะฮะเพราะอะไรครับที่ผมรู้ว่าเป็น พี ซี เอ็กซ์ ทรงเชงนี่เขาจัดสวิงอาร์มย่นคานกลมเล็กไปด้วยครับน้องๆ ที่ไหม
อาร์มเจาะ
เออ อาร์มย่นเจาะคานกลมเล็ก เนี่ยหาว่ากูขี้โม่ จริงเป็นไง ชุดนี้เป็นชุด Happy Meal จำได้ไหมกลับมาแล้วนะครับผมกลับมาแล้วครับต้องบอกว่าคันนี้ชุดใหญ่จัดเต็มจริงๆนะฮะน่าจะเป็น พี ซี เอ็กซ์ ก็ต้องไม่ไม่น่าต้อง พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ แต่ไม่แน่ใจว่าสีอะไรลืมถามไอ้ฟี่นะฮะผมก็ไม่ได้ถามไอ้ฟี่เหมือนกันว่าคันนี้งบเท่าไหร่
อ้าว
จริงๆให้ทุกคนคอมเมนต์ทายกันเล่นๆเผื่อถูกเอ๊เผื่อถูกนะ
หาแนวแจกหาแนวแจก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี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 จานมีมีกูมีของแจกให้จากเฮงสกู
แจกโชคเหรอ
เอ้ยเกินนี่นี่นี่ของสมนาคุณเล็กๆน้อยๆนะครับ
เฮ้ย
อันนี้สำหรับคนที่ตอบถูกนะครับว่าคันนี้ใช้งบไปเท่าไหร่
เอาที่ใกล้เคียงที่สุดเนาะ
นะครับ ใช่กูคิดว่าไม่น่าไม่น่ามีคนถูกนะฮะไม่น่ามีคนถูกก็รับมือลิงจากเฮงสกูไปนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูก็แล้วกันนะฮะ
ของใหม่ไหมนี่จาน
ของใหม่ดีจาน
เออไม่ใช่เอามือสองมานะ
นี่โอ้โหเลี่ยมม่อง มึงดูมึงดูงานเขาก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเอ่อ YouTube แล้วก็ Facebook นะครับใครที่คอมเมนต์เร็วและตอบถูกหรือใกล้เคียงเอา <laughs> อันนี้ผู้เล่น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  อันนี้อาบย่นของเว็บนะครับมาเรามาไล่เรียงกันนะครับผมเริ่มจากตัวชิวหน้าเลยนะครับผมที่นี่ก็จะมีอะไรแทบจะครบครันเลยนะครับแต่ว่าพื้นที่มันอาจอาจจะแคบนิดนึงผมต้องขออภัยด้วยนะครับคือเราเพิ่งแบบจะเริ่มต้นนะครับแล้วในโอกาสหน้าเราอาจจะขยับขยายพื้นที่ไปอันนี้ก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับนะมามาเริ่มกันที่ชุดหน้านะครับผมนี่ตัวชิวใสนะฮะจริงๆตัวนี้ก็จะเป็นตัวยอดฮิตเลยนะครับควบคู่กับตัวชิว ชิวสีชา
สี smoke เหรอพี่บิว
สี smoke เอออะไรทำนองนี้นะครับแต่ส่วนมากที่เห็นเขาจะเป็นชิวใสนะก็แล้วแต่คนชอบก็แล้วกันนะครับตัวนี้ก็ไม่แพงนะถ้าจะไม่ผิดก็สี่ห้าร้อยประมาณนี้นะครับอ่านะเริ่มบวกแล้วนะเริ่มบวกแล้วนะกูรู้นะ สี่ห้าร้อยนะ
อ่า
นี่ชุดโหลดในแกนนะครับแสดงว่าคันนี้ต้องมี ระยะโหลดมากกว่า หนึ่งจุดห้า นิ้วแน่นอน นะครับเพราะว่ายกแกน พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยมันจะยกแกนได้แค่ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับแบบยกแกนหลบกล่องนะครับทีนี้บวกชุดนี้เข้าไปก็น่าจะได้อีกหนึ่งนิ้วเป็น สองจุดห้า นิ้วหน้าก็จะหล่อ ขึ้นพอสมควรนะครับนี่ชุดโหลดในแกนอันนี้ก็น่าจะพัน พันหน่อยๆมั้งหรือไม่ถึงพันวะ ไม่ถึงไม่ถึง
โหเป็นพันเลยเหรอพี่บิว
ไม่ถึงไม่ถึง
เซตเนี้ย
ถ้าชุดถ้าชุดพันอ่ะมันจะเป็นของ วาย ดี เอส ไงเออเออเออไม่ถึงไม่ถึง ตัวนี้น่าจะอยู่หลักร้อยแต่ผมจำไม่ได้ว่ากี่ร้อยนะครับตัวนี้เราก็มีขายนะฮะนี่แล้วก็ spacer พร้อมบูทนะครับตัวนี้ก็น่าจะ สามสี่ร้อย ประมาณนี้อันแน่เริ่มบวกแล้วเริ่มบวกแล้ว
เออ
<laughs> มันบวกเพื่อเพื่อที่ว่ามันจะไปคอมเมนต์ไงเอาราคาที่ใกล้เคียงที่สุดประมาณ สามสี่ร้อย นะฮะ คือมันอาจจะไม่มีมันอาจจะไม่มีคนถูกเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่เราจะหาคนที่ตอบตัวเลขใกล้เคียงตอบเร็วที่สุด
อืม
นะครับแล้วก็รับเมอร์ลิงไปเลยนะครับแถมสติกเกอร์โคตรเอาแล้วก็สุดคับเปิดไปอีกอย่างละหนึ่งแผ่น
โอ้
ของฟรีอ่ะ ค่าส่งต้องออกไหมเนี่ยอาจารย์
ค่าส่งเอาไงค่าส่งก็ต้องออกดิพี่บิว
ไม่ต้องออกกูจ่ายให้ก็ได้อาจารย์เออ
เอ้าเหรอ เอ้ย
สบายสบายต่อเลยดีกว่านะครับผมกับจานเบรกเจาะนะครับรูปสวนตีนเนี่ยครับผมที่ยอดฮิตแล้วก็ราคาถูกมากๆเลย
นานแล้วนะไอ้รูปเนี้ย
ใช่จริงๆ
สองปีแล้วนะ
เอออันนี้ก็น่าจะประมาณสองร้อยกว่าบาทไหม ไม่แน่ใจนะประมาณนี้สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ผมตีให้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อุ๊ยตายแล้วทุกคนต้องไปหาคำตอบเองไอเสีย เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราเพราะฉะนั้นปิดไว้
โอ้โหโลโก้อย่างเท่
อ่าพวกมึงคิดว่าท่อเนี่ยกี่บาท เนี่ยเนี่ย บวกเอาบวกเอานะใครที่ดูไม่ทันนะครับสามารถรีย้อนดูตัวเลขที่ผมบอกไปได้นะครับมีท่อผ่าหมกอีกหนึ่งใบนะครับผมนะนี่นะฮะ จากพี่ชาญจากพี่ชาญใบให้ก็ได้ท่อจากพี่ชาญนะครับนะจากพี่ชาญแล้วก็นี่ บอกเลยว่าถ้า พี ซี เอ็กซ์ แบบจบๆต้องมีชุดนี้นะฮะ วาย เอส เอส จี Series ซึ่ง วาย เอส ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะครับแต่เราพูดก็มานมนานแล้วเนาะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่พูดนานหลายปีแล้ว
โหตั้งแต่อยู่ต้นตาลนะ
ใช่
ถ้านะครับ วาย เอส เอส ดูอยู่นะครับผมนะสปอนเซอร์ช่องโคตรเอาได้นะครับสปอนเซอร์พวกเราได้นะครับเพราะว่าเนี่ยเราบอกสรรพคุณเราโชว์สินค้าเห็น product แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
มากกว่าสองปีอ่ะ
เออเกิน
เกิน
เกินสองปีนะครับนะอ่ะกับ วาย เอส จี Series กระป๋องเงินสปริงดำนะครับผมนะตอนนี้ก็จะน่าจะอยู่ประมาณ สี่พัน ไหม
อืมแท้ไหมเนี่ยพี่บิวแท้ไหมเนี่ย
แท้แท้จานแท้ วาย เอส น่าจะไม่มีเทียมนะคิดว่านะใช่เนี่ยแพ็กเกจกล่องโอ้โหเฮ้ย
ใช่ไหม
รีวิวให้ยันกล่องเลยเหรอ นี่ดูแพ็กเกจกล่องไปนะครับเดี๋ยวผมจะวัด ระยะโช้คให้ดูว่าคันนี้ใส่โช้คสูงเท่าไหร่นะครับผมนะคันนี้แต่งเป็นล้อขอบสิบเจ็ดเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงเรื่องล้อกันนะครับนะลองมาวัดกันดูซิ น่าจะสามร้อยสิบมิล นี่สามร้อยสิบมิลครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคันนี้น่าจะ ทรงหล่อทรงวัยรุ่นโซนกรุงเทพอ่ะเขาแต่งกัน
อืม
เออหล่อ
จะแบบเนี้ยบๆหน่อยนะทรงกรุงเทพ
เนี้ยบเนี้ยบใช่มันก็ไม่ถือว่าเตี้ยมากนะเพราะว่าถ้าจะเอาแบบเตี้ยแป๊กจริงๆน่าจะต้องใส่สองแปดศูนย์นะถ้าผมเห็นน่ะก็คือ วัยรุ่นโซนกรุงเทพเขาจะถอดกันตกออกแล้วก็หลังแบบเตี้ยๆหน้าแบบเตี้ยๆแต่ใส่ล้อสิบเจ็ด
อืม
เออประมาณนี้นะครับผมนะ ผมไม่แน่ใจว่าล้อมันจะไป เสียดกับบังโคลนหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ
อุ้ยกรุงเทพเขาไม่ทำทรงเชงเหรอพี่บิว
นะครับอืม
พี ซี เอ็กซ์ ทรงเชง
ก็นี่ไง พี ซี เอ็กซ์ ทรงเฉงนี่ พี ซี เอ็กซ์ ทรงเฉงเนี่ยพี่ปอ
เนี่ยเหรอ
เออจริงๆนี่อุปกรณ์ของเขานะครับที่มาพร้อมกับโช้คก็จะมีนี่ถุงนี้นะครับพร้อมใบรับประกัน มีใบรับประกันด้วยเหรอ
เออ
ขนาดนี้เลยอาจารย์
มีสตรงสติกเกอร์มีที่ปรับมีโอ้มีน็อตให้อีก
ครบเลยอ่ะเอออ่ะอันนี้สติ๊กเกอร์ของพี่ฟี่ นะ ใครอยากจะสั่งอะไรก็เนี่ยพิมพ์อันนี้ก็ขึ้น พิมพ์ตามนี้ก็ขึ้นหรือว่าให้พี่ปอแปะให้ก็ได้หรือว่าทักไปเพจก็ได้มันก็จะเด้งข้อความอัตโนมัติใช่ไหมอาจารย์
อืม ใช่ครับ
เออแล้วก็ทักไปหาพี่ฟี่ได้เลยนะครับนี่กล่อง อ่ะโอเคจบกันเรื่องโช้คสามร้อยสิบมิลราคาอยู่น่าจะประมาณ สี่พัน นะครับผมใช้คำว่าประมาณก็ทั้งหมดเลยนะครับประมาณนะครับผมนะทีนี้เรื่องของเดี๋ยวล้อใจเย็นยางก่อน ไซส์ยางเรามาดูไซส์ยางกันก่อนนะครับผมนะ ผมเคยบอกหลายคลิปแล้วนะครับว่า ถึงแม้ว่าไซส์ยางมันจะต่างกันนะทุกคนแต่หน้าตายางมันไม่เหมือนกันเอ๊ะกูจะเปรียบเทียบยังไงดีบ้า มันก็อยู่ในนี้เนาะจานมึงรอมึงรอกูอยู่นี่จานเดี๋ยวกูเอามาให้ดูเดี๋ยวผมจะ
อืม
ยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับ ยางเบอร์เดียวกันแต่ลักษณะยางไม่เหมือนกันนะทุกคนนะ นี่
ความเตี้ยนะ
ล้อไหนวะไม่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 รูปทรงมันอะเดี๋ยวกูเอาให้ดูเลย
เหรอ หรือว่าขอบยางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 จะว่า
ไม่
อ่ะนี่
อันนี้เท่ากันเหรอ
ยางเบอร์เดียวกันนะ สังเกตไหม
ลายไฟเหมือนกันนะ
อืมทุกคนว่าอันไหนสวยอะ แต่ ถ้าให้ดีให้ดีนะถ้าให้ดีเหมือนตัวเนี้ยหน้าสัมผัสมันจะเยอะแต่ตัวเนี้ยหน้าสัมผัสมันจะน้อยแล้วมันดูเล็กกว่ากัน นะครับ
บางว่ะนี่บาง
ใช่มันบางกว่าใช่ไหม
มันจะเข้าร่องร่องน้ำไหมนี่พี่บิว
ใช่ไหมเออฮะ
ร่องท่อไหมเนี่ย
เห็นไหมสังเกตดูว่ายางเบอร์เดียวกันนะแต่ใช่ หนึ่งจุดสอง เหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกยี่ห้อยางเนี่ย มึงต้องเลือกดีๆนะครับ อย่างอย่างอย่างผมใช้เนี่ยผมก็ใช้เป็นของเอ่อ เอส อาร์ หรือว่าไม่ก็ ซิกซิ นะครับประมาณนี้นะครับมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นทรงเชงเนี่ย คือค่อนข้างที่จะฟิกหน่อยว่าจะเอายี่ห้อไหนนะครับก็จะมีสองยี่ห้อมีซิกซิกับ เอส อาร์ เนี่ยแหละนะครับนี่ โลโก้เขียวกับโลโก้ออกเหลือง นี่ตัวนี้นะครับชุดล้อนะครับเราก็จะใช้เป็น น่าจะดุมแท้นะ ดุมแท้เบิกศูนย์นะครับเป็นดุมคลิก นะครับผม ดุมคลิก ล้อโยโกนะครับ หนึ่งจุดสี่ สีดำทนทานนะครับผมสมราคาต้องว่าอย่างเงี้ยนะครับผมนี่อันนี้นะอันนี้เป็น พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวธรรมดา นะฮะ น่าจะดุมแท้
มันดูยังไงวะก็ลืม
เออกูก็ลืม
เออนี่
แต่กูว่าดุมแท้นะ
เค แซด อาร์ ก็น่าจะแท้นะที่ว่าตอนนั้นอะ
เออใช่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 ไหมมึงจำได้ไหม
เออจำได้ที่พี่บอกว่ามี
ชัวร์นะ
เค แซด อาร์
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
เออโอเค ดุมแท้
ปรากฏปรากฏว่าเทียมนะโอ้โดนด่าอีก
ฮาเลยโดนด่าเลยเนี่ยจริง
<laughs>
อ่ะโอเคทุกคนยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับอยากให้ช่องโคตรเอาเนี่ยทำคลิปแนวไหนคอมเมนต์บอกได้แล้วคนที่คอมเมนต์ว่าอยากให้ไปหาพี่โอ๊ตโอ๊ตพี่ผมคอมเมนต์หลายคลิปแล้ว ผมดีลกับพี่โอ๊ตโอ๊ตไปแล้วเหลือแค่ เดี๋ยวหาวันไปนะครับผมนะไปหาแน่นอนโอ๊ตโอ๊ตเนี่ยอยู่เมืองพลไม่ไกลมากนะครับแล้วก็เยาวรุ่นที่อยากจะเอารถลงช่องนะครับก็รอไปก่อนนะครับผมนะแต่ไปแน่นอนแต่อาจจะไปช้านิดนึงนะครับเพราะเพราะว่ามันมันมันไม่มีเวลาจริงๆนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เรื่องขี่รถ เดี๋ยวมีลงเร็วๆนี้ฝากติดตามชมด้วยนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมนะชุดนี้หมดไปเท่าไหร่ คอมเมนต์มาตอบถูกหรือใกล้เคียงที่สุดและเร็วที่สุดรับเบอร์ลิงจากเฮงสกูไทยแลนด์ไปเลยนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับแก้วโอ้โหจัดเต็มได้ไงวะเนี่ยวัยรุ่นขอนแก่น
เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม สองจุดแปด แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ด สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขต ฟรีไปเลยแผ่นแรก